ค่ะ
เรื่องกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส ซึ่งความเป็นจริงกรณีเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย ท่านแปลมมา เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งแรกได้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว โทรทัศน์ช่องหนึ่ง
อืม
และท่านพูดขึ้นมาเอง
ค่ะ
เรื่องชั้นสิบสี่ส่วนจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่ต้องมาถาม
ไม่ ค่ะ
แล้วก็หลังจากได้ไปพบ ก็เป็นกระแสฮือฮากันไปรอบหนึ่ง
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐาทวีสินมีอันเป็นไป แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง หลายคนก็แปลกใจ ในคำตอบของคุณเสรีพิศุทธ์ นะครับที่ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ว่าเกิดมาเพื่อรับใช้พรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยนะครับก็ดูภาษาแล้วมันมันง่ายไป
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าพลเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ย เขาเป็นวีรบุรุษนาแก่
ค่ะ
ได้เหรียญมาลา ซึ่งเป็นเกียรติยศชั้นสูงสุด ที่ให้เห็นถึงความไว้วางใจ ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ในการทำงานรับใช้ชาติ
ค่ะ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีความกล้าหาญ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องมันเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย แม้ว่าผู้สื่อข่าวพยายามจะถาม ว่าจะใช้เป็นเงื่อนไขข้อต่อรองหรือไม่
อืม
ผมเชื่อว่าในชีวิตเราคนหนึ่ง ที่ได้รับเกียรติยศสูงสุดนั้นเนี่ย นะครับโอกาสที่จะไปทำอย่างนั้น มันเป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจึงอยู่ฝั่งเชื่อว่า คุณเสรีพิศุทธ์จะได้เดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไป
ค่ะ
เพราะความเป็นจริงนั้น การเดินทางไปพบนะครับหรือการแชทข้อความผ่านกลุ่มไลน์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
และรวมกระทั่งสิ่งที่ยังกักเหมือนเดิม
อา
คืออาการ
ป่วยจริงไหม
ป่วยจริงไหม เพราะเนี่ยนะครับนั่นคือหัวใจหลัก
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าป่วยจริงอ่ะ คงพูดไปแล้วว่าป่วยจริง
อืม
และถ้าป่วยจริง วันที่กรรมาธิการตำรวจไปเนี่ย ก็คงให้ดูแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นสิทธิ์ที่จะต้องพิสูจน์เพราะว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับที่คุณเสรีพิศุทธ์จะเปิดเป็นซีรีส์ซีรีส์เนี่ย
ค่ะ
คือจะต้องไม่อยู่ให้คนสงสัย นะครับแล้วก็ทำความจริงให้กับชาติให้กับแผ่นดิน โดยเร็วที่สุด
ค่ะ
การที่จะยึดหลักให้คนดีปกครองบ้านเมือง และไม่ให้คนไม่ดีมีอำนาจนั้น เป็นภารกิจของคนที่ได้รับเหรียญมาลานะ
ค่ะ
นะครับที่จะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คือผมดูว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ผลการสอบของกรรมการสิทธิ์นั้นก็ชัดเจนว่า เป็นการกระทำที่เหลื่อมล้ำเป็นการกระทำที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ จึงให้มีการดำเนินคดีกับข้าราชการ ทั้งโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ โดยส่งเรื่องและการสอบสวนทั้งหมดไปยังคณะกรรมการปปช คณะกรรมการปปชเนี่ยนะครับโดยเลขาธิการก็ ทำเรื่องขอภาพกล้องทีวีวงจรปิด ของโรงพยาบาลตำรวจของชั้นสิบสี่ นะครับรวมกระทั่งพื้นที่แวดล้อม และก็ขอภาพถ่าย ทุกสองชั่วโมงไม่ว่าเวลาตื่นเวลาหลับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
รวมกันทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รูป
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าบ้านเมืองนี้เรามีคนจริงกัน ต่างคนต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย เรื่องนี้เป็นการปิดฉากคุณทักษิณโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ ข้อความที่กรรมาธิการตำรวจได้ยินจาก หัวหน้าพยาบาลน่ะมันมัด ว่าตัวเขาก็ยังไม่เคยเจอ ญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง วินยูชน นะครับนี่ไม่นับไอ้ติ่งหน้าโง่ทั้งหลาย ซึ่งชีวิตบัดซบ นะครับที่บอกว่าญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งเนี่ย
ค่ะ
มันผิดวิสัย
อ่า
และรวมกระทั่งคนในครอบครัวยังใช้ชีวิตลันลา นะครับโพสต์ใน ไอ จี เดินทางไปท่องเที่ยวตามปกติ ให้คิดว่าเราถ้า พ่อป่วย อาการขั้นวิกฤต เป็นตายเท่ากันเนี่ย ใครจะมีกระจิตกระใจไปเที่ยวบ้าง
อืม
นะครับนี่คือความเป็นมนุษย์นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงเต็มไปด้วยข้อสงสัย ว่า หนึ่งป่วยจริงหรือไม่ สองสงสัยว่าอยู่โรงพยาบาลตำรวจ จริงทุกวันหรือไม่ นะครับนอกจากวันที่คุณเสรีพิศุทธ์ไปพบเนี่ย วันอื่นๆได้อยู่จริงหรือไม่
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับการที่ญาตินานๆไปเยี่ยมครั้งนั้นเนี่ยมันผิดวิสัย
ค่ะ
ไม่ว่านี่ครับครอบครัวคนยากดีมีจนเนี่ย ยกเว้นผู้ป่วยอนาถา ที่ไร้ญาติ นะครับก็พอที่จะเข้าใจได้ แต่คนระดับอดีตนายกรัฐมนตรี สองครั้ง ระดับมหาเศรษฐี คนต้องพึ่งพาคนต้องการเสนอหน้าเป็นจำนวนมาก มันเป็นไปได้ เอาแค่หลักวิญญูชนง่ายๆอยู่แล้วนี่เต็มไปด้วยข้อสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เลขาปปช ไปขอกล้องจากโรงพยาบาลตำรวจทั้งที่เขาบอกว่าเสียนะ
อ่า
ซึ่งผมก็รู้ว่านะครับมีการไปทำท่าว่ามีการดึงอะไรอยู่อยู่นะแต่ว่าผมได้ยินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาเถอะนะครับผมไม่มีหลักฐานในเชิงประจักษ์
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในทางการข่าวเองกันมานั้นเนี่ยนะครับจากบุคคลที่เชื่อถือได้ คนที่อยากนะครับอยากจะลาออกมากที่สุดตอนนี้คือหมอนะ
หมอโรงพยาบาลตำรวจ
หมอโรงพยาบาลตำรวจไม่อยากอยู่อีกต่อไป
ค่ะ อืม
นะครับคนที่ดูแลก็เฝ้าดีๆเถอะเดี๋ยวเขาซึมเศร้าเดี๋ยวทำอะไร
ค่ะ
เพราะว่ารู้ว่าเขามีอาการแล้ว และการที่ปปชเนี่ยนะครับรู้ว่ากล้องทีวีวงจรปิดเสียเนี่ย และยังไปขออีกเพราะเขาย่อมได้ข้อมูลว่ามันไม่เคยเสีย
ค่ะ
รวมกระทั่งกล้องแวดล้อมห้างร้านต่างๆอาคารต่างๆนะครับซึ่งผมเข้าใจว่า คงจะอยู่ในมือกันครบถ้วน
ค่ะ
เพียงแต่ต้องขอเป็นทางการเพื่อให้รู้ที่มาเท่านั้นเอง
อืม
ผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ย
ค่ะ
นะครับคนที่ทำงานระดับนี้เนี่ยเราเองก็เห็นกันอยู่ว่า เขาต้องมีขั้นตอนส่วนภาพถ่ายนั้นนะ
อืม
แน่นอนที่สุดนั้นต่อให้ซูเปอร์ เอ ไอ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รูป
ค่ะ
นะครับ เอามาเผยแพร่นี่ก็ถูกจับได้ทันที
อา
นะครับถ้าโดยผู้เชี่ยวชาญอะไร ถ้าไม่เป็นความจริงเป็นความจริงก็จบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ดูท่วงทำนองตั้งแต่ออก จากโรงพยาบาลวันแรกหลังจากนั้นก็หายดีอย่างอัศจรรย์
<chuckles> ใส่เฝือกอยู่แป๊บหนึ่งที่คอ
นะครับก็ทุกอย่างมัน
ค่ะ
กรรมการสิทธิ์เขาตั้งข้อสังเกตอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ไปสถานที่พยาบาลอย่างอื่นต่อ
อืม
นะครับเขาเรียงตามลำดับเขาเอาเอาคนที่เป็นแพทย์ มาร่วมแสดงความคิดเห็นตรวจสอบอย่างเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ากระบวนการนี้เนี่ยนะครับ ดำเนินการอย่างแข็งแรง แพทยสภาคุณฟังผมว่าคุณอย่าปล่อยให้บ้านเมืองเนี่ยมันเสียหายมากกว่านี้นะ
ค่ะ
ก็เอาผลสอบสวนมาเผยแพร่จะยังไงก็ตาม อย่างไม่ชักช้าส่วนอื่นๆเขาก็จะได้เดินกันตามนั้น
ค่ะ
คุณเสรีพิศุทธ์ก็ต้องจัดเต็ม
ค่ะ
เพราะผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ความยิ่งใหญ่จะกลับคืนมาสู่สถานะเดิม คือการทำความจริงให้ปรากฏ นะครับและเป็นการกระทำเรื่องชาติบ้านเมือง นะครับวางเรื่องที่เคยรับปากก็ได้นะครับเขาก็ไม่ได้รับปากกับคุณเสรีพิศุทธ์คนเดียวหรอก
อืม ค่ะ
เขารับปากกับคนเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะเขาไม่ได้สนใจอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น คือทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยวางเรื่องของตัวเองลง
ค่ะ
แล้วเอาเรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ย เป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะครับทำสิ่งที่มัน ผิดนะครับให้ออกไปจากการเมืองไทยจากระบบการเมืองการปกครองอาจจะนำพาสู่ความเสียหายเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องบ่อน เรื่องคอนโดที่ดินเก้าสิบเก้าปีดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
นะครับแลนด์บริดจ์ซ่อนที่ สามแสน ไร่ สารพัดเรื่องแม้กระทั่งแหล่งพลังงานเนาะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันคือ คือผลประโยชน์ทั้งสิ้น
ค่ะ
ผมก็วาดหวังว่าทุกกระบวนการ ได้ขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับแล้วก็ปิดตามกำหนดภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อืม อื
นะครับเพราะว่าถ้าความจริงวันนี้มันอยู่กันหมดอยู่แล้ว
ม ค่ะ
มันไม่ต้องดึงระยะเวลากันไป จนกระทั่งให้บ้านเมืองเกิดความเสียหาย
อื
ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ
ขออนุญาตประเด็นท่านเสรี ท่านได้มีการแถลงในในช่วงหนึ่งนะคะคุณจตุพรที่บอกว่า กรณีของคุณทักษิณเนี่ยถ้าในลักษณะเหมือนถ้าความจริงปรากฏเนี่ยก็ติดคุกหมดเลยตั้งแต่รัฐมนตรีข้าราชการราชทัณฑ์และตำรวจมันพอจะเป็นคำตอบได้ไหมคะว่า ไอ้ข้อเท็จจริงกรณีที่ตั้งคำถามกันว่าป่วยจริงไม่จริงเนี่ยมันมันชัดอยู่แล้วในตัว
คือถ้าป่วยจริงเขาไม่มีไม่ต้องตั้งปุจฉา
อืม
คือถ้ามองเนี่ยนะครับเอาตรรกะ
ค่ะ
เอา เอาหลักจิตวิทยาก็รู้ว่าผลมันเป็นยังไงคือถ้าป่วยจริงมันจะ มันจะกักไว้ทำไม
อืม
นะครับก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขายังไม่พูดเท่านั้นเอง
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าป่วยจริงมันจะกักไว้ทำแมวอะไร นะครับก็ต้องว่ากันตามนั้นแต่ว่านี่ก็พูดอย่างนี้เนี่ยมันคิดเป็นอื่นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการเมืองบางทีไม่ต้องบอกตรงแล้ว
อืม
เหมือนในหัวหน้าพยาบาลบอกญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งนี่มันก็เหมือนกัน
อืม
ป่วยจริงไม่ป่วยจริงเนี่ยคือถ้าป่วยจริงไม่มีไม่มีใครกัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นหลักจิตวิทยาเบื้องต้นธรรมดาเท่านั้นเอง
อ่ะ
นะครับเขาก็แค่นี้ก็มันก็จะไม่จะเมื่อเขาต้องการจะเปิดไพ่เต็มก็แง้มขนาดนี้ยังไม่เห็นก็ ก็บ้าเต็มทีแล้ว
ค่ะ